นี่เป็น เสาอโศก ที่ เมืองไพศาลี ที่คูตคาร ที่พุทธเจ้าอยู่จำพรรษาที่ห้า แล้วก็เป็นที่บวชภิกษุณี เป็นครั้งแรก พระเจ้าโศกมหาราชนั้นได้นำเสามาปักไว้ตั้งแต่พศสองร้อยสามสิบห้า เป็นเครื่องยืนยันว่าสถานที่นี้ เป็นสถานที่ จำพรรษาที่ห้า ของพุทธเจ้าและเป็นสถานที่ บวชภิกษุณี ภิกษุณีทั้งหลายก็ได้มา บวช นางประชาบดี บริวารห้าร้อยได้มาบวชได้มา ปฏิบัติจนได้สำเร็จอรหันต์แล้วก็นิพพาน ในสถานที่นี้พระเจ้าโศกมหาราชก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุ จากเมืองต่างๆได้มาประดิษฐานไว้ ให้เราได้กราบได้ไหว้ได้บูชาสักการะ เป็นบุญ เรามารับ พระธาตุคือธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเรารู้ว่าร่างกายเราไม่ ยั่งยืนถาวรเราก็ ไม่ยึดติดแล้วก็รีบเร่ง สร้างบุญสร้างกุศล ก่อนที่ร่างกายเราจะดับไป ตื่นตื่นจากความหลงความหลับ ความหลงมัวเมาใน ลาภยศสรรเสริญ เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้ยึดติดเข้าใจใช้อย่างมีสติใช้อย่างมีปัญญาใช้ทรัพย์ ให้ สามารถที่จะเปลี่ยนจาก ทรัพย์ที่เป็นโลกิยะให้เป็นโลกุตระได้ นี่ก็ว่าเป็นผู้มีปัญญาฉะนั้นเราเป็นผู้มีปัญญาเราก็สามารถที่จะ ใช้สมบัติของเรา ให้เป็นโลกุตระธรรมได้เรียกว่า เป็นผู้ไม่ประมาท เบิกบานเบิกบานในธรรมะ ในสิ่งที่เราได้รับผลเช่น เรา ทำดีเราก็ย่อมได้รับผลดี เมื่อเราทำดีสร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลเหล่านี้ก็จะนำพาให้เราเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ดังนั้นขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ให้ได้รับผลดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่า เราเป็นลูกเราก็อย่าประมาท เราเป็นผู้ไม่ประมาท ก็รีบเร่งขวนขวายสร้าง ความดีสร้างบุญบารมี ให้สมบูรณ์ จนกว่าชีวิตเราจะหมดไป นั้นก็เราได้มามีโอกาสได้มาไหว้พระที่ประเทศอินเดีย ก็ทำให้เต็มที่ ได้ ให้ทานรักษาศีลนั่ง